สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ มาดูคลิปนี้ครับ หลังจากมีบางคนนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาถามกันนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับสงสัยก็ถามมา โอ้ไง หลังจากมี สมาชิก ผู้ติดตามของ YouTube เรานี่แหละไม่รู้ว่าติดตามหรือเปล่า <laughs> คนที่ ท่านผู้ชมของเรานะครับ เขามาถามกันว่า ไม่กลัวโดนร้องเรียนเหรอครับ แบบว่าคลิปก่อนเราเอามา เราเอารถไถนะครับมามาล้มกองดินนะครับเนาะ ไม่กลัวโดนร้องเรียนเหรอครับที่ไม่มีรถเกรดเดอร์นะครับ ก็คลิปที่แล้วรถเกรดเขาจอดอีกอยู่อีกเส้นหนึ่งครับ พอดีเราเอาลูกลังมาเทแล้วเอาอันนี้เกรดมันจะช้า เราก็เลยเอารถไถมาล้มกองครับ เอารถไถมาล้มกองไว้เห็นไหม เราเอารถไถมาล้มกองเพื่อที่จะ ให้มันเร็วต่อการเสริมลูกลังนะครับเนาะเพราะว่าเราก็ย้ายแมคโครย้ายรถหกล้อมาทำงานก็ หกสิบเจ็ดสิบโลครับเอาเรื่องอยู่ครับระยะทางก็เลยว่า เราจะเสริมถนน เสริมหินให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับเพราะว่าสองเส้นบ่อลูกรังเราค่อนข้างจะไกล เอารถไถไปก่อน บ่อลูกรังแล้วก็ค่อนข้างจะไกลกับหน้างานเราครับก็เลยอู้ ก็เลยอ่า เพื่อที่จะให้เร็วต่อการทำงานเนาะเราก็เอารถไถมาล้มกองไว้เลยครับ รถไถล้มกองล้มกองล้มกองอย่างเดียวเลย แล้วก็เราก็เสริมลูกรังเสร็จภายในวันเดียวจนมืดครับ วันนั้นนี่มืดเลย โอ้ วันนั้นเสริมกันจนมืดครับ ขนาดเอารถไถนะว่าเร็วแล้วแต่รถไถย้ายกลับบ้านแล้วครับ วันนั้นเราก็ไม่ได้เอารถเกรดออกมาทำงานเนาะ ก็อาจจะไม่เห็นรถเกรดก็เลยอาจจะมีคนสงสัยครับก็ ไม่มีปัญหาครับ สงสัยเราก็ตอบให้ครับผม นี่แหละรถเกรดป๋าเหลา เก่าแต่เก่าพี่น้อง เนาะอาจจะสงสัยก็จัดไปครับผมไม่ว่ากันเพราะว่าวันนั้นเราไม่เห็นรถเกรดเลยจริงๆเนาะ ไม่โดนร้องเรียนนะครับเพราะว่าเราลบกองดินเฉยๆเราก็เอารถเกรดมาทำเหมือนเดิม แล้วก็รถบดเอากับผมขับมาเมื่อกี้ครับ <coughs> จากคลิปที่แล้วที่ผมขับรถเกรดมาเอ้ยขับรถบดมา ขึ้นเทเลอร์ไม่ได้ครับ ต้องขับมาไกลแค่ไหนก็ต้องขับมาครับรถบด กิ้งมาแล้วพี่น้องคุมลุมคุมลุมนั่นนำทาง จอบแต่สีลงขางทางคือกันนะ นี่ครับเราเอารถเกรดล้มกองดินไว้ก่อน แล้วเราก็เอารถเกรดเดอร์เรา มาเก็บงานครับแม่ มีรถสีดน้ำ เปียกจืนอื้อจื้อพี่น้อง เครื่องดูดน้ำกับหัวเทียนบอดแลนไปหาซื้อหัวเทียนมาให้เมื่อกี้สองอันใส่แมงเทียนละสองอันแล้ว มึงบอดดูไร เครื่องสีดน้ำกับสีดเลยแล้ว ใกล้ได้นั่งยำแมงซ่อนละจืน เอามันจืดๆเลยครับ อ๋อมันได้ยำแมงซ่อนพุ่นละ โอ้ยเกตไปแล้วครับโอ้ยยางน้ำกลนบ่ไหวพี่น้องเมื่อยขา ปวดขาล่ะ เอาให้มันได้ยำแมงซ่อนหมดละสีดน้ำเบาลังครับรับหน้าที่ดูดน้ำสีดน้ำรถบดเอาไว้ก่อน ได้ให้ปลาเราเตรียมดินให้เรียบร้อยแล้วก็เอารถบดมายองมาเลยครับ ตอนนี้ให้ปลาเรามิกดินมิกอ่า ปาดให้ลูกลังมันเรียบๆนะครับ เอามาบดตอนนี้เดี๋ยวถือให้ครับพี่น้อง โอ้ คอยไปของแกงทีแล้ว <coughs> ก็ถือว่าเป็น เส้นสุดท้ายแล้วครับเส้นนี้ น่าจะเลี้ยว เส้นนี้แหละมืดค่ำเลยล่ะมื้อนี้ เอาให้เลี้ยวครับ <coughs> เพราะว่างานดินบานเราก็รออยู่ครับหลายพันเที่ยวเลย ปลาทูนครับ พนักงานเก็บก้อนหินมื้อนี้ โอ้ ยางน้ำก้นเก็บก้อนหินแล้วเรา ก้อนไหนใหญ่ก็เก็บเอาครับ ก็ยังไงก็ต้องเสร็จภายในวันนี้ครับ นี่ครับรถน้ำมาแล้ว เปิดเลย เดี๋ยว ถอยมาถอยมา พี่เอก โอ้ ข้างๆเนี่ยแอบแอบเนี่ยถอยมาถอยมา เออถอยมาเลยเลยพี่เอก เออแล้วเราก็เล่นข้างไปเลยเด้อเล่นเหยียบไล่ข้างไปเลย เล่นข้างนี่แหละเอ้าป้าเปิดไป นี่ครับระบบ ลาดลาดน้ำของเรา <laughs> ไปเลยเออไปเลยไปเลย นี่ครับ รถสีดำเมาโอ้ จับบ่ ระบบเปิดน้ำแบบอัตโนมือนะฮะ ต้องมีผู้คุมข้างหลังด้วย <laughs> ไปละครับบัดนี้ ไปแล้วครับอาจลาดศรีสะเกษ นี่รถบดก็อยู่นี่ครับ ไปไปไปน้ำสีแห้งก่อน ติดเครื่องติดเครื่อง
เฮ็ดแต่ว่าตัวนี้หมดเลยก็ย่านหาว่ามันบ่ทัน
เจ้าเกตให้มันเรียบๆก่อนแล้วจังบดทีเดียวเลย
แม่นบ่
เออ มันหินมันโผล่หลายได้จะไล่หินให้มันลงตัวกัน
จักสิขวดเป็นจังไดเนาะ
อืมยากตั้งแต่ข่อยนั่งเบิ่งซื่อข่อยก็ยังยาก
เออ
อันผู้เฮ็ดนี่ยากกว่าอีก
เออ กูละงงเลยมาเส้นนี้
งงเลย เส้นสุดท้ายกระดูกครับปลาเรา
โกยขึ้นไม่ก็โกยบ่ได้
ขนาดเอาหินเสริมแล้วก็ยังเฮ็ดยาก หินมันหลายหินโผล่หลาย ถ้าเสริมได้อีกซ้ำกันนี่ก็ใครอยู่รถทำอยู่ไกลเนาะ เมื่อน่ะยกผานนี่จืดจาดจืดจาดนี่พี่น้อง โอ้ ใส่เกียร์เอาจนเจ็บสวงเลยพี่น้อง เอาไปแห้งของเราด้วยเหรอ ให้เขาหดน้ำไปจะคว้าละนั่งเล่นโทรศัพท์โอ้ยนี่เรา กะว่าจะเสร็จวันนี้จะเสร็จไหม ยางก็สิไปบ้านเก่าเลยนี่ ไล่ทำทายว่าเป็นงูสิง เอ็ดไป ที่จริงก็เกตไปด้วยบทไปด้วยแหละ แต่ต้องรอฟังคำสั่งป๋าป๋าเราให้แก จัดการบริหารหินก่อน มันก็เสียยากจักหน่อยแหละครับเพราะว่าที่จริงมันต้องเสริมหินเยอะกว่านี้เลย มันเป็นแค่บางจุดนะครับถ้าอย่างจุดนี้ก็พอยังไงก็มันก็พอแล้ว แต่บางจุดมันก็ต้องเอามาเพิ่มอีกแต่ว่ารถห้อมอยู่ไกลดิพี่น้อง เสริมหลายก็บ่ไหวครับ ลูกลังไกลครับพี่น้อง แต่ว่านี่ กรีดไปมิกไปหดน้ำไปบดเดี๋ยวก็ดีครับ เดี๋ยวแหปลาเรา ลูบหินใส่เรียบๆ ตรงนี้ก็จะแกก็จะปัดลงไปนี่เคิงหนึ่งตรงนี้มาปัดนี่แต่ลูบหลัง ก็ต้องรอดูครับปลาเราแกก็ เฮ็ดแล้วมา สามสี่ห้าเซนแล้วมั้ง อู้รถน้ำมันกลับมาขึ้นแล้วครับ แกก็ค่อยเฮ็ดต้องแกไปจังซี่แหละ เสร็จงานป๋าบอกจะไปเปลี่ยนยางครับ ได้ไปสุดสุดสุดซอยปะ โอ้ยกดำมาบอม โอ้อลัง จาลังอ่ะยกดำครับไหลหนำมาทางหลัง อ่ะรถหนำมาก็จับกับยกดำเลยพร้อม นี่ก็ไป เกตหน้าเกตหลังไป เดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดี ได้ปลาเราลูบยังหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเอารถบดมาบด ไปแกก็เกตไปสิแหละครับ อ่ะ เอ้ยขึ้นมาทางนี้ ต้องมองกับหินหลายมองกับหินน้อยครับ เดี๋ยวแกลูบไล่ให้มันแบ่งๆให้มันเฉลี่ยใส่กันนะครับเออถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะจ๊ะอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ